A B, spin that bitch.
ทักเฟซไปเธอทำเป็นเล่นตัว เธอกดใจ story ผมแบบรัวรัวๆเอาเข้าจริงแต่เพียงแค่หน้านัว ติดที่อย่างเดียวคือเธอนั้นมีผัวอ๋อเห็นเธอเอาอีกแล้วหลงเธอเอาอีกแล้วเธอมีเจ้าของไม่อยากแวะที่จริงก็อยากแค่จะแยะ เห็นเธอเอาอีกแล้วหลงเธอเอาอีกแล้วเธอมีเจ้าของไม่อยากแวะที่จริงก็อยากแค่จะแยะ ผมก็เพียงผู้ชายที่พยายาม get the bing ถามถึงความต้องการตั้งแต่ครั้งแรกนั่นก็จริง จะพาเธอไปคาเฟ่ไปจิบกาแฟเธอคงไม่อิน ไม่ได้หวังอะไรห้องผมก็มีให้เธอได้กิน ไม่รู้ต้องทำยังไงแต่ใจให้ดู it now ใครมันจะทนไหวก็เธอทั้งมวยทั้งขาว เธอนี่แหละต้องไทยเธอคือสเปคพี่บ่าวหรือว่าพี่ต้องชกกับผัวเธอแล้วล่ะเพื่อนของผมก็เชียร์อย่าปล่อยให้หลุดไอเชียนี่มันโอกาสโอกาสของมึงนะเนี่ยคนเราเธอมีอีกเพียบเพราะเธอนั้นสวยจนเกินจะเทียบ ว่าฉัน need ฮะ ตอนนี้ว่างละ ไม่ได้รีบนะ เธออยู่ไหนละเราสตาร์ทละ พาเธอไปดู star จะเขียนถึงเธอพันบาเพื่อเธอจะยอมออกมา จะชวนเธอนั้นไปเล่นละครให้ผมเป็นบอลและยกให้เธอเป็นเลขา อ่ะฮะ ทักเฟซไปเธอทำเป็นเล่นตัว เธอกดใจ story ผมแบบรัวรัวๆเอาเข้าจริงแต่เพียงแค่หน้านัว ติดที่อย่างเดียวคือเธอนั้นมีผัวอ๋อเห็นเธอเอาอีกแล้วหลงเธอเอาอีกแล้วเธอมีเจ้าของไม่อยากแวะที่จริงก็อยากแค่จะแยะ เห็นเธอเอาอีกแล้วหลงเธอเอาอีกแล้วเธอมีเจ้าของไม่อยากแวะที่จริงก็อยากแค่จะแยะ
บายมิกไนท์ยังไงก็เอา ติงนังนังตังนิงชักกระโปกลิง เธอน่ะสมมันลิง เธอน่ะสมมันลิง แบบว่าลิงจักจักคือเธอน่ารักจริงๆ อยากจะชวนเธอไปกิน อยากจะพาเธอไปชิมของพี่มันหวานเหมือนในอมไอติม ถ้าเธอได้กินแล้วเธอจะฟินมาก ถ้าเธอได้ชิมแล้วเธอจะหยุดยาก พี่ไม่ชอบ basic พี่ติดเล่นท่ายาก oh baby girl หุ่นเธอน่ะเอกมาก ถ้าเมียพี่เผลอเรามาเจอกันหน่อย ว่าแต่ช่วงนี้เราจะเจอกันบ่อย เธอไม่ใช่ของฟรีแต่เธอเป็นของอร่อย ไม่ค่อยมีเวลาเธอควรจะรีบหน่อย ผัวเธอรู้พี่คงจะโดนต่อยอะ
ทักเฟซไปเธอทำเป็นเล่นตัว เธอกดใจ story ผมแบบรัวรัวๆเอาเข้าจริงแต่เพียงแค่หน้านัว ติดที่อย่างเดียวคือเธอนั้นมีผัวอ๋อเห็นเธอเอาอีกแล้วหลงเธอเอาอีกแล้วเธอมีเจ้าของไม่อยากแวะที่จริงก็อยากแค่จะแยะ เห็นเธอเอาอีกแล้วหลงเธอเอาอีกแล้วเธอมีเจ้าของไม่อยากแวะที่จริงก็อยากแค่จะแยะ